ดูดวงชาวราศีพิจิก นะครับในเดือนมีนาคมนี้ยืนอยู่คนเดียวนะครับจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ต้องช่วยตัวเอง นะครับผมช่วยเหลือตัวเองดีที่สุดแล้ว ในโชคชะตาของท่านให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาต้องช่วยตัวเองไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ ด้วยทรัพย์สินเงินทองอำนาจบุญบารมีวาสนาจะขอยืมหยิบยื่นจากใครบอกได้เลยว่ายาก นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทางด้านบวก นะผมบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโชคด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับการทะเลาะวิวาทถึงแม้ท่านยืนหยัดอยู่คนเดียวปัญหาต่างๆมันก็เข้ามาได้นะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังท่านควรที่จะต้องปล่อยวางเพราะว่าเราอาจจะเป็นข้อเขาเรียกว่าเสียเปรียบคนอื่นเขา Queen of Pentacle บ่งบอกได้เลยว่ายังเป็นรองเขาอยู่ปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงให้ท่านริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับจังหวะดีๆโอกาสทองเข้ามาแต่ปัญหาต่างๆนะครับจะประเดประดังเข้ามาตามมาด้วยเพราะฉะนั้นการยืนหยัดอยู่คนเดียวนะครับผมปัญหาต่างๆก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมให้ท่านรีบแก้ไข รีบปรับปรุงในโชคชะตา นะครับผมดวงคุณอาจจะตกตำแหน่งที่ดีแต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณควรที่จะต้องชิงไหวชิงพริบ คุณควรที่จะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะครับผมโลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละนะครับผมเราไม่สามารถพูดตรงกับเขาได้ก็เขาไม่รับฟังหรอกเขาไม่เชื่อเราหรอกเขาไม่วัด นะครับสิ่งใดกับเราหรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นให้ท่านพูดอ้อมๆชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมพอตัวครับดวงชะตาขออนุญาตเปิดไพ่ นะครับตกตำแหน่งเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านทำไปแล้วไม่มีใครสนใจท่านก็ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองทำมันต่อไปเรื่อยๆเมื่อประสบความสำเร็จเมื่อไหร่จงอย่าแบ่งใครเพราะว่าเราสำเร็จด้วยตัวเราเอง นะผมเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะผมปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ขออนุญาตหยิบไพ่รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ให้คุณมีความสุขไปในชีวิตไปเรื่อยๆนะผมการทำงานธุรกิจการงานการค้าของคุณคุณควรที่จะต้องรื่นเริงสังสรรค์ นะผมมีความสุขกับชะตาชีวิตอย่าไปข้องเกี่ยวกับใครก็ในเมื่อตกตำแหน่งก้าวไม้เท้ายืนหยัดด้วยตัวท่านเองแล้ว นะผมในโชคชะตาขออนุญาตหยิบไพ่ขึ้นมาปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตานะผมสังเกตเรื่องราวต่างๆเข้ามาหาสาเหตุไม่ได้ข้าพเจ้าเป็นอะไรอยู่ดีๆเจ้านายก็รู้สึกไม่ดีกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นอะไรอยู่ดีๆพี่น้องก็รู้สึกไม่ดีกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นอะไรอยู่ดีๆเพื่อนฝูงก็รู้สึกไม่ดีกับข้าพเจ้าเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดอยู่ด้วยตัวท่านเองและรีบแก้ไขเรื่องราวต่างๆซะ พยายามพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมจิตใจที่อ่อนโยนนี่แหละจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ดวงนี้ขอทำนายว่าได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรก็จริงปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดังแต่ท่านสามารถยืนอยู่ได้นะ ถ้าคุณยืนอยู่ได้ปัญหาต่างๆก็จะไม่มีอะไรที่จะทำอะไรที่ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวภายในจิตใจ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในชะตาชีวิต ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของคุณนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องรีบทำงาน นะผมบ่งบอกถึงอะไรพระราชาแห่งถ้วยนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนส่งมอบโอกาสทองเข้ามาโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะท่านอย่าเพิ่งรอท่านอย่าเพิ่งเร่งรีบนะผมให้รอจังหวะทองที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมในเมื่อโอกาสทองเข้ามาเป็นยังไงครับก็ร่ำรวยสุขสมสมหวังดังใจหมายลง1ล้านบาทต้องได้10ล้าน นะครับไม่ใช่ลง10ล้านได้ล้านเดียวนะครับโอกาสเสียหายสูงนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านให้รอโอกาสทองนั่นเอง นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนะครับผมไม่ใช่โอกาสไม่ดีจังหวะไม่ดีลงทุนไปปุ๊บติดหนี้เป็น10ล้าน100ล้าน สู้อยู่ขี้เกียจนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่ง The Lover ถ้าไปทางด้านเรื่องความรักก็ความรักไม่เป็นสองรองใครดวงนี้มีเสน่ห์นะผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังยิ่งเกิดราศีพิจิกบอกได้เลยว่านะผมพิจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นอย่างแรงเป็นอย่างมากเราถึงแม้ลักษณะโดดเด่นที่มีเราถ้าเป็นหญิงก็คงเป็นพญาถ้าเป็นผู้ชายก็มีความห้าวหาญนี่คือชาวราศีพิจิกแล้วผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคแล้วผมไม่นานไม่ช้าจะได้เห็นแสงสว่างแสงตะเกียงทองนั่นแหละถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านที่ท่านจะต้องเตรียมตัวเตรียมเงินทุนเอาไว้เพื่อจะลงทุนในธุรกิจการงานการค้าในครั้งนี้ มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาแล้ว The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างจะส่องแสง นะผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โชคชะตานี้ให้วางแบบแผนมองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนะผมจงยิ้มกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะผมออกเดินทางไปแดนศรีวิไลจะได้ บังเกิด ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมโชคชะตาขออนุญาตหยิบไพ่ขึ้นมาอาจจะมีความตึงเครียดมีความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบถือดาบแปลว่าความตึงเครียด นะผมมันอึดอัดข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจกมันคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าโอกาสทองมันเข้ามาน้อยแต่ไม่ใช่ไม่มีนะผมถ้ามีแล้วท่านจงคว้าไว้ดวงชะตาจะได้เปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่ง Eight of Pentacles บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาครั้งยิ่งใหญ่เหรียญใหญ่เบิ่ม เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแจ็คพอต72ล้านมันเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้ทำไมจะไม่ได้ มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์นะครับผมเป็นค่าครูหมอซันก็ได้นะครับสวัสดีครับ